วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบสัตว์กับผู้ล่านั่นเอง จะเป็นยังไงก็กดไลค์และเริ่มลุยกันเลย มาดูกันว่าเราจะเป็นสัตว์หรือเป็นผู้ล่าสัตว์กันแน่นะกำลังจะเริ่มกันแล้ว เตรียมตัวกันนะครับได้เวลาไปกันแล้ว เลือกแผนที่กันให้เรียบร้อย เตรียมตัวนะครับมาแล้ว ว้าวเราจะได้เป็นอะไรกันเนาะเป็นช้าง ช้างหรือแรดนะ ตัวเบอเริ่มเทิมเลยเราเป็นแรดอะเนี่ยเพื่อนเป็นช้าง โอเคเฮ้ยนายพรานอยู่ตรงนี้ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าจะไล่เราเลยเราตัวใหญ่ด้วยอะดิ เฮ้ยฉันจะกินแกเด็กน้อยมาฉันยิงซะดีๆอ้าตายคนแรกโห สุดยอดไปเลย ตายคนแรกซะงั้น <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่ามีคนรอดกี่คนนะ ดูดิเขาเล่นกันเนียนๆมากเลย มีสัตว์แอบอยู่แค่3คนเอง และมีผู้ล่า1คนนะครับ รวมเราด้วยเมื่อกี้เป็น3คน ตอนนี้เหลือ2ละวู้แป๊บเดียวเองนะเนี่ยเหลือแป๊บเดียวก็เหลือ2คนละ ตอนนี้เขาตามหาช้างตัวใหญ่ไม่เจอ เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยไล่ยิงช้างตัวใหญ่ในโลกอันกว้างใหญ่เหรอเนี่ย เรียบร้อยช้างตุย เหลือตัวไหนกันเนาะแอบเนียนอะไรยังมองไม่เห็นเลยอ๋ออยู่ในบ้าน ในธนาคารทุกคน เฮ้ย เพื่อนก็ค่อยหาละเหลือเวลา40วิเจอไหมเนาะ เจอดิเจอป่ะตัวเล็กเห็นไหมทุกคนมองเห็นหรือเปล่าเฮ้ยวิ่งล่ากันแล้ว และตานี้เราเป็นผู้ล่าไงครับยิงก็ดีช้างตัวใหญ่ก็โดนนะครับเลือดเยอะว่ะช้างอะ เลือดเยอะจุงตุยไปหนึ่งยังเหรอตุยแล้วโอเค ไหนมีตัวไหนอีกเล็งเล็งแล้วยิงครับเล็งแล้วยิงครับจังหวะนี้ รวดเร็วมีเป็น10เลยตอนนี้เรียบร้อยยีราฟตุยไหนตัวไหน เล็งเล็งยิงไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว <laughs> ไม่รู้ตัวว่าเราเล็งได้อะดิเรียบร้อยตุยไป3จิงโจ้จิงโจ้เราไม่เข้าใกล้ด้วยไม่วิ่งไล่ให้เขารู้ <laughs> เราเล็งระยะไกลไปไงมีอันติด้วยนะครับ อันติพร้อมแล้วก็จัดไปตูมทำลายสิ่งปลูกสร้างไปซ้าอยู่ในบ้านหลังนี้กันใช่ไหม เล็งระยะไกลยิงตูมไม่โดนว่ะ ไม่โดนนะดิ เรียบร้อยมาลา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 ยตุย เหลือไหนเอ้านก กระจอกเทศ นกกระจอกเทศไม่ใช่พระเทศแล้วเป็นนกมาเทศได้ไง เฮ้ยไหนนะไหนนะ ไหนนะอยู่ไหนนะ เจอแล้วมาลาย มาลายดื้อมาลายอยู่ไหนวะอุ้ยพูดผิวว่าผิวไหวเหนือสายลม ผิวไหวเหนือสายลมมาเด้เรียบร้อยตุยไปเหลืออีก3ตัวเท่านั้น เราเห็นเนียนๆอยู่แถวนี้นะ1ตัว1ตัวเนียนๆอยู่ในนี้หรือเปล่านะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนกแพนกวิน เรียบร้อยไหนมีตัวไหนอีก เฮ้ยไม่เจอแล้วว่า เนียนกันแล้วว่า เนียนกันแล้วว่าเราอันติโอ้ มไหนอยู่ไหนวะ เฮ้ย มีตัวตนหรือจริงไหมเหลืออีก35วิสุดท้ายเราต้องชนะดิ เฮ้ยหาไม่เจอเลย เก่งกันเกิน เล็งไหนเล็งรอบๆเล็งซิ ไม่มีเลยอะเนี่ย ไม่มีเลยแสดงว่าตัวเล็กมากๆ20วิสุดท้ายแล้วแข่งกับเวลา ตอนนี้ยังไงเฮ้ย ไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอ เฮ้ย บั๊กปะเนี่ยโปเปล่า7วิแล้วหาไม่เจอว่ะเฮ้ย เอาจริงเอาจริง เอาจริงในนี้มีไหมไม่มี เฮ้ยโอ้โหมีคนแอบเนียนที่ดีที่สุด โอ้โหสุดยอดเลยเก่งกันมากเลยนะครับแต่ละคนสุดยอดเลยวู้ฮู้เรามาหาโหวตด่านกันดีกว่า เล่นด่านสวนสนุกบ้างดีกว่าด่านลื่นเริงเป็นไงสวนสนุกลื่นเริงเลินลื่นเตรียมตัว เรามีเงินอยู่ 2,400 เราซื้อตัวนี้ได้ไหมไม่ได้ 7,500 ตัวดอเมดาลี่คืออะไรนะอูด อูดดือ เฮ้ย แผนที่เหลืออีก3วิด่านลื่นเริงนะครับเป็นด่านใหม่นั่นเอง ดีแล้วที่เราได้ด่านใหม่แล้วเรากลายเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองคือตัวอะไรกันเนาะชิปมังหรือเปล่านะดูดิถ้าวิ่งดูแอนหลังด้วย <laughs> เห็นนายพรานนะครับแดงๆนายพรานแดงๆไกลๆตรงนู้นเห็นไหมเห็นหรือไม่เราต้องวิ่งแอบแล้ว เราต้องวิ่งแอบเนียนๆเฮ้ยเราไปหลบหลังเขาดีกว่านะครับเพื่อความเนียน เนียนนะจ๊ะพี่เนียนนะจ๊ะน้อง สู้พี่ไม่ได้หรอกนะจ๊ะวู้ฮู้มันแอบอยู่ไหนกันนะเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่แถวนี้หนึ่งตัวและฉันก็มองหาไม่เจอใครเลยล่ะฉันพยายามจะตามหาสัตว์ที่มันหลุดออกมาฉันจะจับมันเข้ากรงน่ะอู้ใช่แล้วล่ะฉันจะจับมันเข้ากรงน่ะฉันจับมันมาได้แล้วไม่กี่ตัวเองแต่ตอนนี้เหลืออีก10ตัวที่ฉันต้องตามหาให้เจอ ไม่งั้นฉันโดนไล่ออกแน่นอนเลยอู้ ระวังจะโดนไล่ออกเข้าให้นะบอกก่อนแต่ที่แน่ๆคือไม่เจอเราแน่เราเนียนมากเราไปหลบหลังเขานะครับ ในเมื่อเขาตามหาทางนั้นเราก็หลบทางนี้เขามาซ้ายเราไปขวาเขามาขวาเราไปซ้ายอุ้ยเจอแล้วว่ะอุ้ยไม่เจอ ดีนะไม่เจอ เนียนๆก่อนเนียนๆก่อน เห็นหางพี่ไหมจ้าพี่วิ่งแล้วจ้าหน้าตั้งเลยนะจ้าวู้ฮู้ สุดยอดเหลือเวลาอีก1 นาทีแน่เรารอดแน่เรารอดแน่เหลือสัตว์อีกตั้ง9ตัวแน่ อู้หวังว่าเขาคงจะไม่โดนไล่ออกในวันเดียวนะวู้ฮู้ แต่เราแอบเนียนมีสิงโตด้วยสวัสดีครับคุณสิงโต สวัสดีเด็กน้อยฉันแอบอยู่ฉันเนียนมากเลยล่ะฉันเนียนสุดๆเลยอู้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับเราสามารถเดินสี่ขาได้ด้วยเป็นไงเดินสี่ขาไปด้วยแล้วก็ยั่วยุไปดียั่วยุไปดีสามารถยั่วยุได้นะครับแล้วเขาจะเห็นออร่าเราสีแดงนั่นเองแสดงว่าตาที่เราเจอตัวเมื่อกี้เป็นออร่าสีแดงก็แปลว่าเขายั่วยุเราแน่นอนเลย <laughs> ก็เลยโดนเราเล่นไปซะนี่สมน้ำหน้ามาเล่นกับพี่ไอ้น้องสมน้ำหน้าไม่ดีนะเด็กน้อยเราก็พูดหยอกไปงั้นแหละเราแซวเล่นนะเด้เพราะว่าเขามายั่วยุเราก่อนเองอะนั่นแหละเด็กน้อยโอเคครับนะไม่เป็นไรนะขอโทษนะจ๊ะ โอ้ไปแล้วโอ้โห ถ้าสมมุติ ออกจากการหมอบมันจะวิ่งเร็วนะครับดูนะ เดี๋ยวจะติด speed แล้วก็ล่อไปหาเพื่อนนะคอยดู อุ้ยเจอเพื่อนแล้วว่าไม่ต้องติด speed ละ ไม่ต้องติด speed แล้วล่อไปหาเพื่อนละดูนะจะวิ่งไวนะดูที่ตัวเรานะ ฟูดนี่วิ่งไวแล้วเราก็ไม่ใช่สัตว์ที่ดีที่สุดในการแอบแต่เราก็เก่งอยู่เพราะเรารอดชีวิตนั่นเองต่อไปเราจะเป็นผู้ล่าอีกรอบหนึ่งดีกว่านะ29 Robux จัดไป มาเราจะเป็นผู้ล่าบ้างแล้วเมื่อกี้เราจะขอแก้ตัวหน่อยซิเพราะว่าเรานั้น ไม่เก่งเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราเก่งแล้วมา ด่านนี้แหละเป็นด่านโล่งๆอู้สุดยอดเป็นตาของเราแล้ว อุ้ยไม่ใช่ด่านโล่งว่ะ อุ้ยเปลี่ยนด่านเฉย โหไม่ work เลยด่านนี้ดู หุย จะรอดไหมเนี่ยเรา ดูสัตว์มีทั้งหมด1 2 3 4 10 ตัว 12อุ้ยมาถึงก็เจอเลยช้างตัวใหญ่ ช้างตัวใหญ่ครับเจอครับเจอครับเจอครับยิงช้างครับ ช้างเลือดเยอะอะดิ จิงโจ้จิงโจ้จริงใจ จิงโจ้จริงใจก็โดนไปดิตรงไหนอีกตรงไหนอีกยั่วยุเหรอจ๊ะตัวเล็กและยั่วยุเหรอจ๊ะไอ้น้องเฮ้ยไปไหนแล้ววะ หุย หายแล้วอุ้ยตัวนี้ปลา ปลาปลาเหรอจ๊ะ ปลาเหรอจ๊ะเรียบร้อยตุยไหนเมื่อกี้ยั่วยุแถวนี้อีกแล้ว ไอตัวนี้มันหมอนี่มันชอบยั่วยุ ไหนมีใครยั่วยุพี่อีกไหมน้อง อย่ามาเล่นกับไฟบอกก่อน <laughs> ไหนอยากเห็นคนไทยบินได้ด้วยตอนนี้ ไหนจะ เราจะไม่เข้าไปไล่เขานะครับเพื่อให้เขารู้ว่าเราแอบยิงเขาเนียนๆอยู่ข้างหลังนั่นเองเรียบร้อยมีตรงนู้นมีตรงนู้น มีตรงนู้นมีตรงนู้นเรียบร้อยอีกหนึ่ง ไหนมีอีกไหมเอ้ย พยายามที่จะแอบเนียนเราเห็นขานะจ๊ะพี่เห็นขาน้องอะดิ พี่เห็นขาน้องอะดิเรียบร้อยตุยไปอีกไหนอุ้ยตรงนี้เห็นหางเห็นหางนะจ๊ะสิงโตเรียบร้อยไหน มีอีกไหมเก่งจริงก็ยั่วยุมาดิ เก่งจริงก็ยั่วยุพี่สิจ้าไอ้น้องพี่จะได้เห็นออร่าน้องบ้าง เจอแล้ว ตัวนี้ไม่ยั่วยุแต่ว่าเราเจอเรียบร้อยตุยเหลืออีก3ตัวอีกแล้ว3ตัวอีก1ครั้งอะดิ แล้วเหลือเวลาอีกประมาณเกือบ1นาทีอู้ยั่วยุว่า ยั่วยุก็เห็นออร่าเลยดิแบบนี้ตัวมันเริ่มเทิมแต่ยั่วยุพี่ มาสิจ้าหมาลายหมาลายเหรอจ๊ะอุ้ยจูเก่งว่ะจูเก่งว่ะจูเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยอย่าทำอะไรฉันเลยเรียบร้อยตุยยั่วยุอีก1ครั้ง เหลือเวลาอีก30 วิสุดท้ายละ สวัสดีครับ คุณกวาง สวัสดีครับคุณกวางตุย ไหนมีใครยั่วยุอีกไหม อติไปก่อน เปิดทางตรงนี้ตูมไหน อ้าว แมงมุม เรียบร้อย ชนะแล้ววู้ฮู้ ในที่สุดเราก็ชนะแล้ว เราเก่งสุดยอดไปเลย นี่สนุกกันหรือเปล่าครับทุกคน โอเคนะครับ ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้